ฟังคลิปนี้ไม่ถึง ห้า นาทีแล้วจะทำให้เข้าใจเรื่องภาษี tariff ที่อเมริกากำลังใช้อยู่ณตอนนี้นะครับ ว่าภาษี tariff คืออะไรและทำไมสหรัฐจึงขึ้นภาษีการนำเข้าหรือ tariff นี้นะครับ และจะส่งผลกระทบอะไรต่อโลกรวมไปถึงประเทศไทย ก่อนจะไปฟังนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ เรามาดูก่อนนะครับ tariff ก็คือภาษีการนำเข้าที่รัฐบาลเรียกเก็บจากสินค้าที่มาจากต่างประเทศ เป้าหมายก็คือเป็นการปกป้องผู้ผลิตในประเทศให้แข่งขันกับสินค้าที่นำเข้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่น มีผู้นำเข้าสินค้าเข้าไปขายในประเทศสหรัฐ สินค้าราคา หนึ่งร้อย บาท เดิมจัดเก็บภาษีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับคนนำเข้าต้องเสียภาษี ห้า บาท เท่ากับต้นทุนของสินค้านี้ก็เป็น หนึ่งร้อยห้า บาท หลังจากนั้นสหรัฐเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นสินค้าที่นำเข้าชิ้นนั้นเมื่อไปขายในสหรัฐภาษีก็จะต้องเสียภาษีอีก สี่สิบสอง บาท ทำให้ต้นทุนของสินค้าก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท จะเห็นว่าต้นทุนเพิ่มขึ้นมาถึง สามสิบเจ็ด บาท ลองคิดดูว่าถ้าอยู่ๆเราเคยซื้อสินค้าในราคาแค่ หนึ่งร้อยห้า บาท ต่อไปต้องเสียถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท แพงขึ้นขนาดไหนนะครับ ซึ่งจะทำให้สินค้าที่ผลิตในประเทศสหรัฐสามารถสู้ราคาสินค้าที่นำเข้าได้ สรุปคือเบื้องต้นก็ใช้เป็นเครื่องมือในการกีดกันทางการค้าสำหรับการนำเข้าสินค้าในประเทศ ทำให้ผู้นำเข้ามีต้นทุนสินค้าที่สูงขึ้นจากการเก็บภาษีนะครับ แล้วก็ภาษีที่เก็บเพิ่มก็ยังนำไปพัฒนาประเทศอีก ทำไมสหรัฐถึงต้องขึ้นภาษีนะครับ สหรัฐบอกว่าต้องการลดการพึ่งพาหรือการขาดดุลการค้าจากการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ และส่งเสริมอุตสาหกรรมในประเทศนะครับ ผลกระทบโดยรวมนะครับ ประเทศที่ส่งออกสินค้าไปขายที่สหรัฐก็จะมีต้นทุนสินค้าที่สูงขึ้น ซึ่งอาจทำให้ผู้บริโภคไม่ซื้อสินค้าเนื่องจากสินค้ามีราคาแพงขึ้น บริษัทที่ผลิตสินค้าอาจมีรายได้ลดลงเนื่องจากคนในประเทศสหรัฐไม่ซื้อสินค้าแล้วเนื่องจากแพงขึ้นนะครับ เมื่อไม่ซื้อสินค้าบริษัทที่เป็นผู้ผลิตและส่งไปขายที่สหรัฐอาจจะต้องลดพนักงานเกิดปัญหาการว่างงานเนื่องจากรายได้ลดลง อันที่สอง คนในประเทศสหรัฐเองก็ไม่สามารถซื้อสินค้าที่ผลิตในประเทศสหรัฐได้ เพราะค่าแรงที่ประเทศสหรัฐก็แพงอยู่เหมือนกัน ทำให้การผลิตสินค้าแต่ละอย่างในสหรัฐมีต้นทุนที่สูง หรือบางอย่างอาจจะมีวัตถุดิบไม่เพียงพอนะครับ เมื่อสินค้ามีราคาแพงผู้บริโภคไม่มีกำลังในการซื้อสินค้า ก็ทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงัก แล้วก็เข้าสู่จะทำให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอย ซึ่งการขึ้นภาษี Tariff ของสหรัฐครั้งนี้ก็ไม่ส่งผลดีทั้งประเทศสหรัฐเองและก็ทั่วโลกนะครับ ประเทศไทยเกี่ยวข้องยังไง ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่โดนการขึ้นภาษี Tariff นี้นะครับ ประเทศไทยก็ในฐานะผู้ประเทศผู้ส่งออกได้รับผลกระทบทางตรงและก็ทางอ้อม ซึ่งอาจทำให้รายได้จากการส่งออกลดลง และหากบริษัทที่ส่งออกมีรายได้ที่ลดลงมากๆ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการปัญหาการจ้างงานในประเทศไทย ซึ่งก็อาจทำให้เศรษฐกิจในประเทศถดถอยได้เช่นกัน สรุปการขึ้นภาษี Tariff ของสหรัฐส่งผลไปส่งผลกระทบทั้งประเทศสหรัฐเอง และก็ประเทศอื่นๆทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย เราก็ควรติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อเป็นเพื่อปรับกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับโลกที่เปลี่ยนแปลง ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดความรู้ที่เป็นประโยชน์กับคุณ